โดยที่จังหวัดสระบุรีครับตอนนี้เร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับบุคลากรกลุ่มเสี่ยงด่านหน้าที่ลงปฏิบัติงานในพื้นที่ขณะที่คณะสงฆ์ในจังหวัดสระบุรีเองก็เข้ารับบริการการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยครับ ที่หน่วยบริการโรงพยาบาลหนองแคครับทางด้านของวัดพระพุทธแสงธรรมตำบลหนองนาคอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีคณะสงฆ์จังหวัดสระบุรีครับเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยมีพระภิกษุสามเณรจำนวน ยี่สิบเก้า รูปและนางสาวพัชราสุคันธีครับผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดจันทบุรีขออภัยครับจังหวัดสระบุรีนะครับนำบุคลากรในสังกัดเข้ารับการบริการฉีดวัคซีนซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก ทั้งตรวจวัดอุณหภูมิการตรวจคัดกรองซักประวัติก่อนดำเนินการฉีดวัคซีนนะครับรวมทั้งการเฝ้าระวังรอดูอาการไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีนสำหรับจังหวัดสระบุรีเองก็มีพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรเข้ารับการฉีดวัคซีนเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด รูป ด้านของนายเอกพรจุ้ยสำราญครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่านก็ ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่และผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี โดยเป้าหมายนะครับในการฉีดวัคซีนครั้งนี้เป็นการฉีดให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจข้าราชการจากหน่วยงานราชการต่างๆที่ต้องปฏิบัติงานในพื้นที่ เรียกได้ว่ากลุ่มบุคลากรเหล่านี้เป็นกลุ่มเสี่ยงด่านหน้าจำนวน ห้าร้อย คนนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรียังเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้จังหวัดสระบุรีเองโดยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดสระบุรีก็มีการระดมเจ้าหน้าที่ออกให้บริการฉีดวัคซีนตามสถานที่ต่างๆตามที่กำหนดไว้ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าอาคารหอประชุมซึ่งก็มีพื้นที่กว้างขวางสามารถรองรับผู้มารับวัคซีนได้จำนวนมากส่วนการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วไปอายุ หกสิบ ปีและ เจ็ด กลุ่มโรคเสี่ยงเนี่ยนะฮะขณะนี้ประชาชนมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็จะได้เห็นจากการลงทะเบียนที่เพิ่มขึ้นแล้วก็การออกหน่วยบริการนอกพื้นที่ที่มีผู้สนใจมาสอบถามจำนวนมากด้วยกันนะครับ